สุขสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้ครับ เป็นบุญกฐินครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง กฐินวัดหลวงตาเทพครับผมโคกลันธรรมารามพี่น้องเนาะอำเภอศรีขอรภูมิพี่น้อง วันนี้เป็นมือทอดนะพี่น้องเด้อครับผมล่อแห่พี่น้อง เก็บภาพลงท่านมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เอาไม่อยู่หรอยาย ต้องหมดต้องปล่อยให้หมด ต้องปล่อยให้หมด
เอามาผลไม้มา
ต้องปล่อยให้หมดเออในของคุณยายเป่าผลไม้สดครับ ผลไม้สดตลาดศรีขอรภูมิ
เอาลงเอาลง
นี่ครับมาทำผมกันเลย เอ้ย
โอ๊ยเอานี่มา
ยายระวังยายระวัง
ไอ้ลอยลมมากินขนมขนม
เออ
จะจะแม่จะแม่ ช้อนจะแม่ช้อน
ผลไม้คุณยายเป้าครับผม
มาเออไอเดีย
ผลไม้แผงคุณยายเป้าครับผมโอ้มีหลายอย่างนะพี่น้องเด้อครับผมลงทานครับผม แบบเขาแถวเลยพี่น้อง
ไอ้อ้วนได้แล้ว
อันนี้ลูกชิ้นครับผมลูกชิ้นครับผม
คนไหนยังไม่ได้
ลูกชิ้นลงทานครับผมหลวงตาเทพวัดป่าโคกลัน
ได้ยัง ไม่เอา
ธรรมารามศรีขอรภูมิครับผม เหมือนหยิบเจ็ดพี่น้องเด้อเป็นมือทอดครับผมแต่อาชี ยังมาทันแฮนะพี่น้องเนาะกับแฮมาจากปราสาทศรีขอรภูมิพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศลงทานมาฝากพี่ฝากน้องครับผม มีหลายเจ้าอยู่พี่น้องทยอยมาเรื่อยครับผม ทยอยมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ
จะมาหนักใน
ลูกชิ้นครับผม อันนี้ขนมครับขนมขนม นี่ก็อาจจะเป็นมันทอดครับผมกำลังฝานเลยพี่น้องมีหลายพี่น้องเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมลงท่านครับผม วัดป่าโคกกะลันครับผมอำเภอศรีขอรภูมิพี่น้องวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดพี่น้องเป็นมือทอดนะพี่น้องเด้อครับผม ก็รอพระคุณเจ้าคนฉัน ภัตตาหารเช้าเสร็จพี่น้อง จะได้ไปตั้งขบวนมาจากปราสาทศรีขอรภูมิครับผม ไปล่ำนะพี่น้องเนาะล่ำถวายครับผมปราสาทศรีขอรภูมิพี่น้อง เก็บภาพพี่น้อง งานบุญกฐินวัดป่าโคกกะลันครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม อนุโมทนาบุญนำกันนะพี่น้องเด้อครับผมทุกทุกท่านครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้อง ทำลำไปเรื่อยสุขุสุขคนครับ เงินไหลทองของไหลมาพี่น้องเนาะ มีหลายเจ้าพี่น้อง อันนี้โรงทานวัดครับผมครับผม ก๋วยเตี๋ยวครับผมแซ่บๆพี่น้องกินในมัดมือมันเว้นพี่น้อง โรงทานวัดครับผม เยอะแยะครับผมก๋วยเตี๋ยวครับผมมีหลายอย่างพี่น้อง ทยอยมาเรื่อยครับผม เก็บภาพโรงทานมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ตอนนี้เป็นช่วงเช้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวช่วงสายๆเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องอีกรอบนึงครับผม ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ